นี่เธอ วันนี้ฉันไปช้อปปิ้งกับสามีมา อุ้ยอย่าให้บอกเลย ทั้งอิ่มทั้งอร่อย ทั้งได้รสชาติ เออ ว่าแต่ว่า เธอเป็นไงบ้างอะโอเคไหม
อืมก็โอเคนะไปเที่ยวกันแล้วก็กินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่มันเสียอยู่อย่างเดียวสิฉันมีความรู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะ ความสุขอะ นิดเดียวเองอะ
เฮ้ยอย่างนี้เธอก็แย่แน่ๆ ตอนนี้เธออายุเท่าไหร่
อ๋อยี่สิบสี่แล้วล่ะจ้ะ
แล้วสามีเธอล่ะ
เขาสามสิบห้าเองนะ
สามสิบห้า
อือหือ
ว่าแล้ว เขาอะต้องการกำลังเสริม ผู้ชายอะไม่ค่อยดูแลตัวเองหรอก
หรอ
ทางที่ดีนะ ฉันแนะนำผู้ช่วยให้เอาไหม
เอาสิเอาสิดี
ผู้ช่วยของฉันนะทำให้ฉันใช้เวลากับสามีนานมาก
แหมน่าอิจฉาจังเลยอ่ะฉันน่ะอยากได้อย่างนี้มั่งจังผู้ช่วยของเธอเป็นใครอะบอกหน่อยสิ
นี่ไงผู้ช่วยฉัน George Extend Spray for Men ทำให้ฉันมีความสุขกับสามีนานมาก
George Essence Spray for Men สเปรย์สำหรับสุภาพบุรุษช่วยขยายหลอดเลือด สร้างสมรรถภาพ เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งตัว ให้ความชุ่มชื้น เย็นสดชื่นกับผิวด้วยครับ เพิ่มความสุขสำหรับครอบครัวที่มีทุกข์ในเรื่องเพศ
นี่เธอเป็นไงจอที่ฉันให้ไปอ่ะ ช่วยได้ไหม
อืมอย่าให้บอกเลยอ่ะฉันน่ะนะใช้เวลากับสามีได้นานมากเลยล่ะ
จริงดิ
จริงสามีฉันเขาก็ชอบส่วนฉันก็ happy
ฉันดีใจด้วยนะ
จ้าขอบใจนะจ๊ะฉันเชื่อแล้วล่ะว่าจอร์จเท่านั้นแหละที่ช่วยได้
สนใจ George Essence Spray for Men รับฟรีทันที เมื่อซื้อเจลเพิ่มขนาด George Body Firming Gel for Men ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษโทรสั่งซื้อ ห้าสิบ สายแรกจากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่นี่ยังไม่พอนะครับ แถม George Essence Spray for Men ราคา หกร้อย บาท รวมค่าจัดส่งฟรีทันที สำหรับท่านที่ต้องการ George สเปรย์เพียงอย่างเดียวนะครับ ซื้อ สอง หลอดในราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลดทันที เก้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งฟรีด้วย สนใจสินค้า George โทรสั่งซื้อได้ที่ call center George สร้างความสุขที่ยาวนาน รังสรรค์ชีวิตคู่ให้เต็มอารมณ์
อย่าลืมนะคะ จอเท่านั้นที่ให้ความสุขได้ยาวนานได้ขนาดนี้